สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ อ่าวิธีการทำอ่ะคลิปใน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 สตรีมนะหรือว่าคลิปยาวนะเพื่อนขาได้ได้ไปดูมาจากช่องของพญาวานอนหรือเปล่าพญาวานอนเนาะแกก็ได้บอกเออแกก็คือแกก็น่าจะได้ข่าวได้ข่าวแบบว่าเออหลายๆช่องเนาะหลายๆช่องที่อ่ะไม่ได้โฆษณาเข้านั่นเองไม่มีโฆษณาเข้านั่นเองในสตรีมถึงแม้ว่าได้การตั้งค่าแล้วเนาะ เออนะบางทีก็เราต้องไปเช็คด้วยนะแกก็ได้อธิบายนะคือแบบว่าสรุปสรุปสรุปตามที่เข้าใจแล้วกันเนาะเพื่อนๆขาเนาะก็คือสรุปว่าบางทีเราก็ต้อง เข้าใจด้วยนะว่ากฎของกฎของ กฎของ เฟสบุ๊ค หรือว่า Meta มีอยู่ว่า คลิปทุกคลิปอ่าเขาเรียกอะไรคลิปทุกคลิปมันจะอยู่ที่ดลดุลดุลพินิจของ Meta แต่เพียงผู้เดียวว่าใครจะมีโฆษณาใครจะไม่มีโฆษณา ดังนั้นทุกคนค่ะอย่าได้หวังอย่าได้หวังเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคลิปทุกคลิปของเราจะมีโฆษณาเข้านะคะในคลิปคลิปในสตรีมนะเออโอเคในคลิปใน Reel ก็เหมือนกันแหละแต่คือในคลิปนี้คือจะพูดในคลิปในสตรีมนะเพื่อนขา และเราจะทำอย่างไรล่ะทีนี้ ทำอะไรไม่ได้เพื่อนขาเราต้องไปเช็คดูนะหลังบ้านว่า คลิปของเราเนี่ย ระยะเวลาบางทีมันก็มีผลด้วยเพื่อนขาตามที่พญาวานอนได้กล่าวไว้ <laughs> ว่าก็คือบางทีเนี่ยคือเราต้องไปดูด้วยความยาวของคลิปเนี่ยมันเขาเรียกอะไรเหมาะสมหรือเปล่านู่นนี่นั่นเนาะก็คือเหมือนกับอย่างเคยเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนายคิดว่ามันจะกลับมาเหมือนเมื่อก่อนก็คือประมาณประมาณสามนาทีขึ้นไปนะอ่ามันจะดีจะดีไหมในที่นี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือก็คือแบบว่า ก็ควรจะเนาะประมาณสามนาทีสามนาทีขึ้นไปนะก็คือคลิปยาวนะเป็นคลิปยาวนะแต่ของไหนนะจริงๆแล้วของไหนเนี่ยคือทำอ่ะที่ทำมีคละหมดมีทั้งสามนาทีห้านาทีแปดนาทีไปบ้านขาหรือว่าต่ำกว่าหนึ่งนาทีก็มีเยอะแยะมากมายไหนก็คือสั ผสมผสานกันไปเลยนะแต่ทุกคลิปเพื่อนขาไม่ไม่มีโฆษณาเข้าเหมือนกันเพื่อนขาไม่มีโฆษณาเข้าเหมือนกันเนาะคือพยายามคือไหนก็คือพยายามแบบว่าแก้ไขนะพยายามแบบว่าแก้ไขว่า บางทีนายก็คิดว่าอ่าความยาวของคลิปอาจจะส่งผลส่งผลให้แบบว่าเออทางทางเมตาเขาไม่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 ใส่โคเข้าของในโฆษณาหรือว่าในคลิปของไนท์เนาะแต่พอทำหลากหลายแล้วก็ไม่มีเหมือนเดิมไม่มีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอ่ะในในไปสังเกตดูแล้วคือไม่ว่าจะเป็นอ่ะต่ำกว่าหนึ่งนาที ก็ไม่มีโคเข้า มากกว่าหนึ่งนาทีก็ไม่มีโคเข้ามากกว่าสามนาทีก็ไม่มีโคเข้าทำไมนะถึงรู้ไม่มีโคเข้าไม่แน่บางทีคนดูอาจจะดูไม่จบมันเลยไม่มียอดเหรียญก็เป็นไปได้ แต่คือในคือสันนิษฐานเอาเองสันนิษฐานเอาเองนะว่า มันก็บางทีมันก็ไม่ไม่ระยะของความยาวของคลิปเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลก็ได้ หรืออาจจะเป็นผลก็ได้เราต้องรอดูเองว่ามันการอดูนะแต่คือเดือนนี้ก็เหมือนกันเดือนนี้ก็เหมือนกันคือผ่านมาเกือบครึ่งเดือนแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มียอดเหรียญขึ้นมีแต่มีมีแต่ลบลงมันไม่มีจะติดลบแล้วว่ากันมันไม่มันไม่มีจะติดลบแล้วนะเพราะว่ายอดไม่เคยขึ้นไงทีนี้ก็เดือนอ่ายี่สิบแปดวันที่ผ่านมามันไม่มีให้ติดลบแล้วเพื่อนกันเป็นกำลังใจนะคะสู้กันต่อไปค่ะหวังว่าระบบจะกลับมาเป็นปกติเนาะเพื่อนๆค่ะ